สวัสดีครับ คุยลุยเดี่ยวนะครับ ก็เป็นเทปสุดท้ายของปี 2554 นะครับ ก็ปีที่ผ่านมานะครับ เราทำกิจกรรมในพื้นที่และกิจกรรมหลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่ปี 2554 นี่ อิสรชนจะเน้นในเรื่องของการทำงานภาคสังคมเป็นหลักครับ ทำงานเยอะมาก นะครับ เรื่องงานในพื้นที่นะครับ เราก็ยังประสานงานกับบ้านมิตรไมตรีนะครับ บ้านมิตรไมตรีเอง ก็ ทำงานกับเรามาอย่างน้อยก็เข้าปีกำลังเข้าปีที่3นะครับ ลงมาแจกผ้าห่ม ลงมาแจกเสื้อกันหนาว ลงมาแจกข้าวของ บ่อยครับในตลอดระยะเวลาที่การทำงานนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งมากันนะฮะก็เป็นการทำงานต่อเนื่อง ในพื้นที่ที่ผ่านมาในรอบ1ปีนี่มีปรากฏการณ์มีเรื่องน่าเศร้าหลายๆเรื่องนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตนะครับในพื้นที่นะครับ ก็แถวๆหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์เราก็เจอภาพที่สลดหดหู่ใจที่ ยังมี คนไทยนะครับ นอนตายอยู่ที่ข้างถนน แล้วก็ริมถนนสายสำคัญของประเทศ โดยที่ ไม่มีใครรู้ นะครับ เป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดมาก ปล่อยเขาตายข้างถนนนะครับ ในขณะที่ประเทศเรา โดนได้รับการประกาศว่าติดอันดับโลกในเรื่องของเป็นประเทศที่มีน้ำใจนะครับ นะครับเป็นเรื่องราวที่อยู่ในพื้นที่ที่เราเจอ น้ำท่วมปีนี้นะครับ แม้ว่าอิสระชนเองจะเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม แต่เราก็ยังออกไป ช่วยน้ำท่วมคนอื่นนะครับ เราออกไปที่จังหวัดอ่างทอง ไปจังหวัด อยุธยานะครับ รอบๆไปไกล 3-4 ครั้งแล้วกัน และครั้งสุดท้ายนี่ ก็โดนน้ำท่วมเองนะ เราก็ย้ายออฟฟิศจากนนทบุรีนะครับ น้ำท่วมในออฟฟิศย้ายมาอยู่ที่ คันนายาว ก็ท่วมครับ แต่ท่วมน้อยหน่อยนะครับ สถานการณ์การน้ำท่วมก็ทำให้ อิสระชนเองก็ สูญเสียงบประมาณเรื่องของการฟื้นฟูสำนักงานเราพอสมควรนะครับ ก็ทำให้การดำเนินงานปีนี้ติดลบกันเลยนะครับ ติดลบกันเลยทีเดียว เรื่องน่าดีใจอีกเรื่องนึงนะครับ อิสระชนก็ได้รับการจัดตั้งเป็นมูลนิธิอิสระชนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกรรมการคนสำคัญนะครับ ท่านดร.โสพลพรโชคชัย นะครับ ท่านก็รับเป็นประธานมูลนิธิเรา แล้วก็มีกรรมการอีก 5-6 ท่านนะครับ ก็ ทำงานในเรื่องของการทำงานกับคนด้อยโอกาสเป็นหลักเลยนะครับ มูลนิธิอิสระชนในส่วนของสมาคมสร้างสรรค์กิจกรรมอิสระชนที่เราทำงานอยู่เดิม ก็จะผันตัวเองไปทำงานภาควิชาการ นะครับ จะทำงานวิจัย จะทำงาน ด้านการฝึกอบรมในเรื่องของการทำงานกับคนในที่สาธารณะ ให้มากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นภาระงานที่เรา ดำเนินการกันมา เนี่ยครับช่วงก่อนหน้าที่จะถึงสิ้นปีเนี่ยเราก็ยังได้มีโอกาสไปช่วยภัยหนาวนะครับที่จังหวัดน่าน นะครับก็เอาผ้าห่มไปแจก เอาเสื้อกันหนาวไปแจกที่จังหวัดน่านนะครับบ้านห้วยมอนนะครับก็ กิจกรรมอาสาสมัคร ในอิสระชนเองก็ผลัดเปลี่ยนหน้าตากันเข้ามานะครับมีทั้งอาสาสมัครใหม่มีทั้งอาสาสมัครเก่า มีอาสาสมัครบางท่านก็เข้ามาเป็นกรรมการมูลนิธินะครับอาสาสมัครบางท่านก็เป็นอนุกรรมการของมูลนิธิ แล้วก็มีสื่อมวลชนมากหน้าหลายตานะครับรวมกระทั่งถึงดาราก็ ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเป็นอาสาสมัครกับเราในช่วงระยะเวลาต่างๆสั้นบ้างยาวบ้างนะครับแต่ก็ เป็นเรื่องราวของอิสระชนนะครับในรอบ1ปีซึ่งปีต่อไปงานเราก็ยังต้องหนักหน่วงขึ้นนะครับ เรายังต้องทำงานสื่อสารสาธารณะกับสังคมให้เขาเห็น คนในที่สาธารณะให้เขามองเห็นคุณค่าของมนุษย์ อย่างเท่ากันนะครับไม่อยากให้เขา มองคนไม่เท่ากับคนอิสระชนมีภารกิจสำคัญคือเราต้องการให้คนทุกคนมองคนเท่ากับคน นะครับแล้วเราก็ยัง น้อมรับคำแนะนำนะครับแล้วยังรับสมัครอาสาสมัคร มากมายหลายท่านนะครับที่อยากจะเข้ามารวมถึงในปีนี้นะครับปี 2555 ที่จะถึงนี้ เราเองก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรนะ รับการสนับสนุนนะครับเราเปิดโครงการในเรื่องของ ระดมทุนนะครับ ทุนละ999 บาทตั้งเอาไว้ประมาณ120 ทุนเป็นอย่างต่ำ เพื่อให้เราได้ทำงานอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้อง พะวักพะวงนะครับใครสนใจก็ โอนเงินเข้ามาตามบัญชีนะครับที่เราระบุกันเอาไว้เพื่อที่จะได้เป็นทุนกันนะครับบัญชีที่เสนอกันก็จะเป็นบัญชีที่ให้ทุกคนได้สามารถโอนเข้ามา อย่างสะดวกนะครับและเราก็จะได้ ทำงานกันได้อย่างต่อเนื่อง ก็ปีที่ผ่านมานะครับ เข้ากันด้วยรอยยิ้มน้ำตาและเสียงหัวเราะนะครับแต่ว่าความทรงจำต่างๆเหล่านี้ในฐานะคนทำงานในฐานะตัวแทนของอิสระชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสมาคมหรือฝ่ายมูลที่เองนะครับก็ขอน้อมรับนะครับในความผิดพลาดต่างๆแล้วเราจะทำให้มันทุกอย่างให้มันดีขึ้นทำทุกอย่างให้มันคลี่คลายและทำการสื่อสารสาธารณะให้สังคมยอมรับและเข้าใจผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะอยากให้มองเห็นคนเท่ากับคนนะครับ ก็สำหรับปี 2554 นะครับคงต้องลากันไปกับปีเก่าและเราจะมีโอกาสพบกันใหม่ในปี 2555 กับโอกาสแห่งสังคมโอกาสแห่งชีวิตโอกาสแห่งการเรียนรู้อิสระชนพร้อมจะเป็นสะพาน ให้ก้าวเดินไประหว่างสองสังคมระหว่างมีโอกาสน้อยและมีโอกาสมากกว่าให้ได้มาเจอกันให้ได้ใช้โอกาสอย่างเท่ากันเสมอภาคกัน คุยลุยเดี่ยววันนี้ขออำลาไปจากปี 2554 เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราจะมาสวัสดีปีใหม่กัน หลังจากนี้ในปี 2555 ด้วยความเคารพและศรัทธาในความดีครับสวัสดีครับ คุณเคยเห็นคนเหล่านี้ไหม คุณรู้ไหมว่ามีเขาอยู่ในสังคม คุณพร้อมจะเห็นเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมสังคมแล้วหรือยัง คุณพร้อมแบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ไหม เพียงคุณเปิดใจมองเห็นเขาเท่ากับเรา และเปิดใจที่จะเรียนรู้กัน คุณสามารถร่วมแบ่งปันและให้โอกาสดีๆเหล่านี้ร่วมกับเราได้ ที่สมาคมสร้างสรรค์กิจกรรมอิสรชน ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เลขที่บัญชี 031-0-03432-9 โอกาสดีๆเหล่านี้จะไปสู่คนข้างถนน คนที่คุณมองเห็นเขาเท่ากับเรา โอกาสดีๆในสังคมแบ่งปันกันได้ เพียงแค่คุณเห็นพวกเขา ร่วมแบ่งปันไปกับเรา แล้วคุณจะรู้ว่าโอกาสเป็นเรื่องที่แบ่งปันกันได้